รู้ไหม แค่นอนน้อย1คืน ก็ทำให้ร่างกายเริ่มดื้ออินซูลินแล้ว การอดนอนแค่1คืนนะ ไม่ได้แค่ทำให้ง่วงเฉยๆนะ มันเปลี่ยนระบบการเผาผลาญเราด้วย จากการศึกษาพบว่าการนอนน้อยทำให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลสูงขึ้นทำให้ร่างกายอยู่ในภาวะเครียด และก็ทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้น อินซูลินก็เลยสูงขึ้น แต่พบว่าเซลล์กลับตอบสนองต่ออินซูลินได้แย่ลงค่ะ การนอนน้อยแค่1คืนทำให้ดื้ออินซูลินมากขึ้น 25% ถ้าภาวะนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ ก็จะทำให้เพิ่มความเสี่ยงโรคเรื้อรัง เช่นเบาหวานหัวใจได้ และก็พบในเด็กด้วยนะคะ ถ้านอนน้อย 1 ชั่วโมง ก็มีผลกับการดื้ออินซูลินเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นแนะนำปรับการนอนนะคะ พยายามนอนให้เพียงพอ 7-9 ชั่วโมงต่อคืน เข้านอนให้เร็วก่อน 4 ทุ่ม พยายามห่างไกลจากแสงสีฟ้านะคะ คอมพิวเตอร์ มือถืออย่างน้อย 1 ชั่วโมงก่อนนอน จัดสภาพแวดล้อมการนอนให้เหมือนนอนในถ้ำอะค่ะ เงียบมืดเย็น แต่ถ้ามีเหตุต้องทำให้นอนน้อยจริงๆ ใช้เทคนิค power nap อะค่ะ ก็คือนอนระหว่างวันสัก 20 นาทีค่ะ จะทำให้สดชื่นมากขึ้น พยายามเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูง ถ้าสนใจคำแนะนำป้องกันภาวะดื้ออินซูลิน พิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้นะคะ